สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบหน้ากันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ ซึ่งวันนี้หญิงมาพร้อมกับกล้องกล้องนะคะ แล้วก็
ใช่ครับ
ร้านสิบเก้าโพธิ์ศรีทอง มีออกเสียงรอเรือไปนิดนึง แต่จริงๆไม่มีรอเรือนะ
อ่าฮะ
คือวันนี้เรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีเหตุอีกแล้วนะคะ ก็คือวันนี้จะพามาดูรถเทิร์นเข้ามาราคาดีที่สำคัญรถสวยด้วย
สภาพสวยมากๆพี่หญิง
สภาพสวยมากๆเลยเป็นรถมือเดียวด้วยนะ แล้วก็คันนี้
ใช่
เอ่อผ่อนคร่าวๆประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้น อันนี้ก็คือคำนวณมาประมาณ ห้า ปีนะคะเรทผ่อนอยู่ประมาณ
อือฮึ
เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้น แล้วก็ได้ขับ Toyota Fortuner ตัวท็อปสุด
ขับสี่
ขับสี่
ปีสองพันสิบ
สองพันสิบ เครื่องยนต์ สามพัน สามพัน ซีซีด้วยเนาะ
สามพันซีซีใช่ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่หารถราคาดีๆ จับต้องง่ายนะคะ เอาไปใช้ได้ดูแลรักษาง่ายๆก็เป็นคันนี้เลย ราคาแบ่งปันกันเอาไปใช้เพราะว่าเป็นรถเทิร์นเข้ามา
ใช่
เห็นแบบนี้นะทุกคนคือเดี๋ยวจะพาวนดูรอบคันแล้วที่เห็นสีแบบนี้เนี่ย
ได้ครับ
ตัวสีรถเนี่ยยังถือว่าติดสีเดิมๆ
นั่น
เดี๋ยวก่อนไปอันเนี้ย
อ่ะฮะ
มันมีลูกแก้วโปรเจคเตอร์มาด้วยไม่แน่ใจว่าลูกค้าเขาเปลี่ยนมาหรือเปล่า เพราะว่าปกติตัวเนี้ยมันจะเป็นไฟแบบฮาโลเจนธรรมดาอันนี้อีกไม่ชัวร์เนาะแล้วก็คันนี้จริงๆแล้วคือเจ้าของเดิมเนี่ย
อ๋อ อือฮึ
เอ่อผู้ใช้รถจริงๆก็คือใช้มาตั้งแต่ป้ายแดงเป็นเป็นวัดเนาะเป็นหลวงพ่อ
อือฮึ เป็นเป็นวัดหลวงพ่อหลวงพ่อใช้
ใช่เป็นหลวงพ่อใช้ตั้งแต่ป้ายแดงเลยแล้วก็
ใช่ครับ
เอ่อ ต้องบอกว่าใส่ชื่อเป็นชื่อฆราวาสไว้นะ
ใช่
แล้วก็ตั้งแต่มือเดียวใช้มายาวเลยแล้วก็พอดีเขาทางหลวงพ่อเนี่ยก็เลยมาเทิร์นเป็นรุ่นใหม่ออกไป
ใช่ครับ
นั่นเองเนาะ
ใช้น้อยครับคันนี้เนาะ
ใช้น้อยเลย
เฉลี่ยแล้วแค่หมื่นกว่าโลหมื่น
หมื่นกว่าโลปีละประมาณหมื่นกว่าโล
ใช่ ใช่ครับ
เนาะตัวรถสีสวยนะแล้วก็คือคันนี้เขาจะเป็นตัว full option ตัวท็อปสุดนะคะเนี่ยเขาก็จะมีลงมาให้ว่าเป็น full time four wheel drive เป็น Fortuner เนาะเป็นรุ่นท็อปตัว V นะคะด้านหลังมีเซ็นเซอร์อะไรให้ครบหมดแล้วนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาพาดูด้านในกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูยางอะไหล่ก่อนแล้วกันไหนๆลงมาถึงข้างหลังแล้วเนาะ ยางอะไหล่ก็ดอกยังสวยๆอยู่นะเห็นไหม
เหมือนแทบจะไม่ได้ใช้เลยพี่หญิง
ใช่ดอกยังเต็มอยู่เลย
อืม
แต่ไม่แน่ยังไม่ได้ดูปียางเนาะ
ยังไม่ใช่ใช่
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันเลยดีกว่า
ได้
ก่อนจะเข้าไปในห้องโดยสารเดี๋ยวพาดูก่อนคันนี้มือเปิดมีโครเมียมให้หมดแล้วนะคะแล้วก็ตรงกระจกมองข้างเนี่ยก็จะใส่เป็นโครเมียมแล้วก็มีไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้แล้วแล้วเขาก็จะมีคำว่า สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี เนี่ยติดมาให้หมดแล้วด้วยเช่นกันคันนี้ล้ออัลลอยก็เป็นสเปคเดิมจากศูนย์ด้วยเนาะ
สเปคเดิม
มีคิ้วกันศาสตร์มาให้แล้วแล้วรถรุ่นนี้นะคะหากท่านไหนต้องการไปแคมปิ้งเนี่ยก็คือเขามีตัวราวหลังคาให้สามารถยึดตัว rack ได้แล้วด้วยเช่นกัน อยากพาดูอะไรนะคะ
ครบครันมาก ครบครันมากๆอืม
ครบคันใช่แล้วพาอยากพาดูข้างในมากๆใหม่เลยเดี๋ยวให้ดูตรงแผงประตูด้วยนะคะแล้วก็คันนี้ภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังสีเบจมาพร้อมด้วย
ไม่
ลายไม้หมดแล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวพี่หญิงสตาร์ทเครื่องก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวให้ดูสภาพเบาะอีกทีหนึ่ง
ใช่เบาะสวยเลยทุกคน แล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดีเซล แล้วก็มาพร้อมด้วยเกียร์ โฟร์ wheel แล้ว ซึ่งตัวนี้พี่หญิงพี่หญิงเองอะใช้ไม่เป็น <laughs> เกียร์ โฟร์ แบบนี้ต้องให้เฮียวิทย์มา เข้าให้ดู เพราะว่าเกียร์ โฟร์ จริงๆ ก็เป็นคนใช้งานไม่ได้คล่องมากเนาะ คันนี้มีแอร์แบ็กมาให้คู่หน้าแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาดู อันนี้แอร์ก็เป็นแอร์อัตโนมัติหมดแล้ว อันนี้เป็นแอร์หลังเนาะ มีระบบกันลื่นอะไหล่ให้ด้วยอะ
อืม
รถปี สองพันสิบ มีกันลื่นอะไหล่ให้หมดแล้วนะคะ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวจะมาพาดู คือคันนี้ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วย
ใช่ครับ
รถปี สองพันสิบ ด้วยความที่เขาเป็นออปชั่นตัวท็อปสุดนะคะ แล้วให้ดูหนังพวงมาลัย พวงมาลัยหนังอยู่ในสภาพดี
สภาพดีพร้อมใช้งาน
ใช่ พร้อมใช้งานไม่มีไม่มีรอยขาดเนาะ
มี ใช่ครับ
อยู่สภาพดีมากๆ แล้วก็
มี Cruise Control มาให้แล้ว
ใช่ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาเป็นรุ่นท็อป เขาก็เลยจะใส่มาให้หมดแล้วนะคะ
ใช่ครับ ใช้งานได้ปกติ
ใช่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตามสเต็ปของ Fortuner เลยนะ เขาก็จะมีแบบสวิตช์ด้านข้างตรงนี้ให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บแก้วนั่นเอง ลายไม้สวยเนาะ
ใช่ครับ
แผงประตูอะไรก็ใหม่หมดเลย
ยังอยู่สภาพดีหมดเลย
ใช่ อยู่ในสภาพดี
นะครับ
แล้วก็ลืม
ใช้งานน้อย
พี่หญิงลืมแจ้ง คือคันนี้เนี่ยเขาจะให้เป็นเบาะไฟฟ้าหนึ่งด้านก็คือด้านที่ที่หญิงนั่งใช่
ว่า อ่า คนขับ ใช่ครับ
ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นแมนนวลเนาะ
เบาะปรับแมนนวลปรับมือ
เป็นเบาะปรับแมนนวลใช่
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราลองมาเข้าเกียร์ให้ดู เดี๋ยวเราขอเลื่อนเบาะนิดนึงขาสั้น <laughs> เราแจ้งราคาอย่าง
ยังเลย
ยังเลยเนาะ
นะครับ
คันนี้เนี่ยก็คือว่า ตอนนี้เฮียวิทย์จัดโปรให้เหลือเพียงแค่เท่าไหร่นะกล้อง
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะคะ แล้วก็เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์จะผ่อนโดยประมาณนะคะ เก้าพันกว่าบาท
เอ่อเก้าพันกว่าบาท
ใช่ หกสิบห้าปีนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวไปดูตอนหลังเบาะสภาพตอนหลังกันต่อ
ห้า หกสิบงวดห้าปี นะครับ ได้
คันนี้เดี๋ยวจะพาดูละเอียดเลย อ่ะก่อนไปเดี๋ยวให้กล้องซูมตรง ด้านข้างนิดนึง คือคันนี้ตะเข็บเดิมหมด ตะเข็บเดิมหมดนะคะอ่ะให้กล้องดึงตรงตะเข็บให้ดูนิดนึง
โอ้โหยังแน่นอยู่เลยพี่เอง
<laughs> ตะเข็บเดิมๆนะคะไม่เคยมีชนหนัก
โอ้
ไม่เคยมีพลิกคว่ำแน่นอน ตามสไตล์ของร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทอง
สวยๆเลยครับโอ้
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราดูตอนหลังกันต่อ
นะ
มาดูเบาะตอนหลังกันบ้าง จริงๆคือรถ ใช้มาประมาณ สิบกว่าปีเนี่ย ได้สภาพแบบนี้ถือว่าสวยมากจริง
ใช่ครับพี่
เนาะต้องเทียบกับรถปีปีใกล้เคียงกันนะคะ เบาะก็ยังอยู่ในสภาพดีหมดนะ นี่นะคะ ฝ้าเพดานอะไรก็ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยรอยอะไรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะดึงเม็ดอาร์คให้ดูทุกประตูเลยดีกว่าเนาะเผื่อว่าลูกค้าอยู่ไกลๆนะคะเบาะตอนหลังเป็นไงมั่ง
ได้ครับ โอ้ใหม่มากๆนะ
<laughs> สวยเลยนะคะใครซื้อไปใช้
ใช่ เหมือน
เดี๋ยว
เหมือนแทบจะไม่ได้นั่งอ่ะพี่หญิง่
ใช อ่ะ
เดี๋ยวกล้อง ต้องดึงอันนี้ให้ดู
เป็นไงบ้างเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ เนี่ยก็คือเดิมหมดนะคะ แล้วก็ฝ้าเพดานอะไรก็ไม่มีรอยสีไม่มีรอยอะไร เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคันนี้เขาตะเข็บเดิมๆหมด ไม่เคยมีชนหนัก ไม่เคยมีพลิกคว่ำนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำท่วมเลย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือเลขไมล์แท้แน่นอนเพราะว่าลูกค้าใช้มาตั้งแต่
ใช่ครับ
มือเดียวจากป้ายแดงเลย แล้วเขาก็มีประวัติอะไรชัดเจนอะไรอย่างนี้เนาะ
อือฮึ
อ่ะเดี๋ยวเราดูวนดูด้านท้ายกันต่อนะคะ
ได้ครับ นี่มาดูด้านท้ายกันต่อนะครับนะก็จะได้
ค่ะ
ไฟท้ายแบบนี้นะครับแต่งโครเมียมมาสวยๆแบบนี้แล้วมาให้แล้ว
มีโครเมียมครอบให้เนาะ
นะครับแล้วก็สัญลักษณ์โลโก้ Fortuner นะครับขับสี่ตัวนี้เป็นตัว
Fortuner มีเซ็นเซอร์ตัว
V
V ใช่
นะครับตัว V นะครับเซ็นเซอร์ด้านท้ายก็มีมาให้แล้ว
อ่ะ เดี๋ยวพาดูหัวน็อตท้ายนิดนึง
นะ
ลูกค้าอยู่ไกลๆได้สบายใจนะคะเผื่อต้องการซื้อเป็นออนไลน์นะคะ
ใช่ครับ เนาะ
ฝาท้ายเดิมเห็นไหม ฝาท้ายเดิมหมด เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
ได้
เดิมเดิมหมด เมื่อกี้ดึงดึงประตูไปได้สองบานแล้วเนาะ เดี๋ยวฝั่งนี้ยังไม่ได้ดึง
อ่าใช่ครับ
อันนี้ตาไก่ที่เป็นสติกเกอร์ตอนออกป้ายแดงมาก็ยังอยู่นะคะ แต่จริงๆรถมันหลายปีแล้วว่าจริงๆไม่อยู่ก็ไม่น่าเกลียดแล้ว แต่ว่าคือคันนี้มันยังอยู่เนาะ
ใช่ อยู่ครบ
ใช่เนี่ยมันยังมีอยู่นะคะ
นะครับ
จริงๆรถปีประมาณนี้ ไม่เหลือแค่ตะเข็บเดิมๆหมดก็ถือว่าสวยมากแล้ว แต่คันนี้ยังได้ติดสีเดิมๆ
ใช่ครับ
ติดเดิมๆอยู่อ่ะเดี๋ยวมาดึง เมนอาร์คประตูฝั่งนี้ให้ดูบ้าง ค่ะ แน่นมาก
แน่นมากบอกเลยว่าแน่นมากวิ่งเดี๋ยวกองช่วย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องใช้แรงอ่ะ
อันนี้อ่ะเดี๋ยวค่อยๆไล่ดูนี่
นี่นะคะ เมนอาร์คเดิมหมดนะคะ จากโรงงานจากที่ผลิตเลย
ใช่โอ้โห
ค่ะ
สวย
สวย อ่ะ
คมๆชัดๆแบบนี้
เหลืออีกหนึ่งหนึ่งบาน
หนึ่งบาท
แล้วเดี๋ยวก็จะพาดูนี่เราสตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะ
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวจะดึงในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องให้ดูด้วยว่าคือคันนี้เครื่องเขายังอยู่ในสภาพดีมากๆนะคะ
อ่า
ไม่มีไอ เขาเรียกว่าไอน้ำมันหรือไออะไรเงี้ยกระชอกมาเลยอ่ะ เดี๋ยวจะดึง
เดี๋ยวกล้องช่วยดึง
แน่นทุกประตู
มันแน่นจริงอืม
เดิมๆหมดนะคะเมนอาร์คเดิมๆคือที่ดึงเมนอาร์คให้ดูเนี่ยลูกค้าจะได้สบายใจว่าโอเครถคันนี้ไม่เคยมีคว่ำ
เดิม นี่นะครับ อ่ะ
หรือว่ามีการชนหนักเข้าประตูประตูอะไรถึงขนาดแบบต้องดึงเมนอาร์คอะไรอย่างนี้นะ
ใช่
เพราะอย่างที่บอกว่าคันนี้เป็นรถเดิมๆเลย มาเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตำแหน่งกันเพราะว่าเดี๋ยวจะให้กล้องนะคะ
ได้ครับ
เปิดฝากระโปรง
อ่ะเดี๋ยวลองไปเปิดฝากระโปรงให้ดู
เปิดฝากระโปรงรถให้ดูนั่นเอง
นะครับ
อ่ะ
เนาะ
ราคาดีมากๆนะคะคันนี้ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวได้ด้วย ฟรีดาวผ่อนแค่โดยประมาณ เก้าพัน กว่าบาท ห้าปีนะคะ
นี่ ดูห้องเครื่องแบบนี้
อ่ะ
สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ
เสียงห้องเครื่องนี่เดินเป็นเสียงเดียว
อ่ะ
นิ่งนะครับเนาะเดี๋ยวดูพวกหัวนงหัวน็อตพวกนี้นะครับนะ
ค่ะ
ไม่มีงัดแงะแก้ไขเลย
อืม
เนาะยังสวยๆเลยเดิมๆนะครับ
เดิมๆหมดนะคะเดี๋ยวพาดูอีกฝั่งหนึ่งก่อน
นี่
อันนี้ก็หัวน็อตเดิมๆหมดนะคะ
หัวน็อตเดิม นี่นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวพาดูรอยไม้กวาด
ใช่
พาดูรอยไม้กวาดด้านข้างก่อนนะคะนี่
ข้างนงข้างในนี่แล้วก็มีแผ่นเพจ อันนี้รอยไม้กวาดพวกนี้
เดิมๆหมด ค่ะ
นะครับ
แล้วก็แผ่นเพจนะคะ ก็คือ
แผ่นเพจตรงนี้
สองพันสิบ
ด้านนี้นะครับ
ค่ะ แล้วก็จดทะเบียนปี สองพันสิบ ด้วยนั่นเองเนาะ
อืม
แล้วก็กล้องดึง นี่น้ำมันเครื่องนิดนึง
อ๋อได้เลย
เดี๋ยวเราจะดึงดูไอกันนิดนึงว่าคันนี้นะคะ ก็คือไม่มีไอ
มันมีไอ
ใช่ เป็นรถมือเดียวดูแลมาอย่างดีนะคะ แล้วก็จริงๆเครื่องเครื่องโตโยต้า ต้องบอกว่า
เขา
ใช้ต่อได้ยาวๆ
ใช้ยาวๆบางคนใช้เกือบเกือบล้านนะ บางที
ใช่เดี๋ยวกล้องปิดฝากระโปรงก่อนก็ได้
เลขไมล์กลับ ได้ครับ
แล้วก็เดี๋ยวดับเครื่องก่อนเสียงจะได้
อืม
อันนี้เราพาดูทุกคนจะได้สบายใจนะคะ แล้วเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องนิดนึง
อืม
ไฟหน้าก็ยังใสๆอยู่นะ อ่ะ เสียงจะได้ไม่แทรก
เนาะ
เสียงจะได้เพราะหญิงไม่รู้ว่าเวลาอัดคลิปมาเนี่ย
ใช่
เสียงมันจะซ่าไหมเนาะ
อือฮึ ก็คันนี้นะครับ Toyota Fortuner นะ
ค่ะ
ตัวท็อป เครื่องยนต์ สามพัน นะครับ ตัว V นะ ปี สองพันสิบ นะ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากได้ตัวท็อปไปใช้งานนะครับ
ได้เป็นเกียร์ โฟร์ wheel ด้วยใช่
ขับ เอ่อขับสี่ใช่เกียร์โฟร์
ขับสี่โฟร์ wheel
นะครับนะย้ำราคากันอีกทีหนึ่ง
ราคา ราคาแบ่งปันกันไปใช้เลย
นะราคาแบ่งปันมากๆนะครับ เพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ใช่
ซื้อสดไม่มีแวตเลย ราคานี้เท่านั้นนะ
ใช่ ค่ะ
แต่ถ้าใครอยากจัดไฟแนนซ์จัดได้นะครับจัดเต็มได้เลย
ใช่ อือหือ
นะ ผ่อนคร่าวๆประมาณแค่ เก้าพัน กว่าบาทนะครับแต่สูงสุดแค่
เก้าพัน กว่าบาท
ห้า ปี
สูงสุด ห้า ปีก็ถือว่านานแล้วผ่อนสบายๆ
ใช่
เก้าพัน
อืม
ก็ไม่หนักแล้วเนาะ
ใช่ครับเนาะ
ใช่
คันนี้สวยๆ มาแนะนำให้เลย
ค่ะ
นะครับ ส่วนถ้าใครเป็นกังวลนะ ดูคลิปนี้ตัดสินใจได้เลย เพราะว่าเราให้ดูทุกซอกทุกมุมกันแล้วนะ ดึงเอ่อให้ดูเม็ดอาร์คนะครับ หัวน็อตเดิม ตะเข็บเดิมนะครับ รับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับแล้วก็รับประกันเลขไมล์แท้
ใช่แล้วก็ เลขไมล์แท้ด้วย
รถบ้านมือเดียวติดสีเดิมๆ สวยมากๆคันนี้นะครับ
ใช่ สภาพแบบนี้ต้องบอกเลยว่า
อืม
เออสมมุติรถร้อยคันอะ
อ่า
พี่หญิงว่าหาได้ไม่เกินสิบคันอะ
ใช่ใช่ใช่
สภาพแบบเนี้ย ถือว่าเป็นส่วนน้อยแล้วคือสภาพดีมากๆใช่หนึ่งในตองโอ
อืม หนึ่งในตองอูเลยคันนี้ใช่ ใช่
สภาพสวยเนาะใครหาอยู่เอาไปใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนกับ
อืม ใช่ ใช่ครับ
รถเทิร์นอีกหนึ่งคันของร้าน
อืม
สิบเก้า โพธิ์สีทองก็ฝากไว้ด้วย
ถูกต้องครับ ฝากไว้ด้วยครับนะ
ค่ะ มีบริการซื้อขายออนไลน์
ใช่ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเข้ามาที่ร้านเราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่บ้านเรื่องอนุมัติผ่านเรียบร้อยเราก็มีบริการจัดส่งรถถึงที่บ้านเช่นกัน
ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่
นะครับเนาะ
แต่ถ้าใครอยู่ไม่ไกลร้านมากก็แวะมาชมรถจริงได้เลย
อือฮึ แวะเข้ามาชมหรือแวะเข้ามาเยี่ยมเยียนทักทายกันได้เลยนะครับซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไร
ค่ะ ใช่ร้านเราอยู่ที่ไหนเอ่ย
ร้านเราอยู่ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับใกล้สมาคมชาวปักใต้หรือว่าห้างพาเซโอ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอยู่หรือว่าถ้าใคร ไม่รู้จักจริงๆนะครับสามารถ search ใน map ได้เลย
Google Map อ่ะ
นะครับว่าร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทองนะครับพิมพ์ได้เลยนะหนึ่งเก้าแล้วก็ภาษาไทยโพสีทองนะครับร้านก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วเราก็จะมาเจอกันนะครับเนาะ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูชื่อร้าน โพสีทองค่ะ ใช่ มาดูรถจริงได้เลยมาทดลองขับได้เลย
มาดูรถจริงกัน ใช่ครับ
สวยๆแบบนี้มีคันเดียวหมดแล้วหมดเลย
เนาะ นี่คันนี้ นะ ใช่
เพราะว่ารถเทิร์นคันที่แล้วคนก็หากันเยอะมาก
โอ้ทักมาเยอะมากทุกวันนี้ยังทักกันมาเลย
แต่ว่าขายไปแล้วนะคะ
ขายไปแล้วครับ
คันนี้ได้เข้ามาใหม่ใครหาอยู่รีบจับจองเลยราคาดีสภาพสวยแบบนี้ได้ตัวท็อป
ใช่ อืม นะ
โฟร์ wheel
ใช่ครับ
เอาไปลุยป่าก็สบายๆเลย
สบายสบายหรือว่าจะไปตั้งแคมปิ้งก็ได้นี่มี rack อะไรทุกอย่างพร้อม
กำลังเหลือ ใช่ มีแหลกมาให้หมดแล้วค่ะ
ใช้งานจริงๆเลยนะครับเนาะ
จ้ะวันนี้ก็ไปก่อนเนาะ
โอเค นะครับฝากไว้ด้วยนะครับรถสวยคุณภาพดีต้องที่นี่ครับสิบเก้าโพธิ์สีทองชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ